สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อนิตติ้งคอสูงถักจากคอแยกสี่มุม รหัสคลิปคือ MF120 อี พี นี้เป็น อี พี สิบเอ็ด เป็น อี พี รองสุดท้ายของเสื้อตัวนี้นะคะ เสื้อ MF120 จะมีคลิปทั้งหมด สิบสอง คลิปค่ะ เรามาดูวิธีการ bind off แขนเสื้อ หลังจากที่เราถักแขนเสื้อมาได้ความยาวตามต้องการถักลูกฟูกตรงนี้ ลูกฟูกจะเป็นลูกฟูกใหญ่นะคะ สองคูณสอง หัวเข็มที่ใช้ถักตรงนี้จะเป็น สามจุดห้า เป็นหัวเข็มเดียวกันกับตอนที่เราถักคอเสื้อ หลังจากที่ได้ สิบสอง เซนแล้ว เราจะปิดงานลูกฟูก สองคูณสอง ปิดแบบ tubular cast on หนึ่งคูณหนึ่ง เราจะปรับลายนะคะ จากเดิมที่เป็นลาย สองคูณสอง แบบนี้ สองคูณสอง ก็คือหน้าสอง หลังสองนะคะ หน้าจะเป็นการถัก knit หลังจะเป็นการถัก purl วิธีสังเกตก็คือลาย purl มันจะเป็นลายตุ่มขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นตุ่มแบบนี้ อันนี้ลาย purl ส่วนลาย knit คือลายนี้ที่เป็นเหมือนโซ่ เราจะปรับจาก สองคูณสอง ให้เป็น หนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่ง ก็คือ knit one purl one เริ่มปรับตั้งแต่ตรงลายที่เป็นลายคู่นี้นะคะ คู่แรก เวลาถักถัก knit purl ปกติ เราจะสลับห่วงเท่านั้นเอง วิธีถักจะคล้ายกับชายเสื้อนะคะ แต่ชายเสื้อปลดให้ดูตอนที่คู่แรกที่เริ่มมันเป็น purl แต่สำหรับแขนเสื้อจะปลดให้ดูคู่แรกเป็น knit คู่แบบนี้นะคะ ถ้าแขนปลดด้วยการถัก knit คู่แบบนี้ ข้างนี้ปลดแบบไหนอีกข้างปลดเหมือนกันนะ เริ่มห่วงแรกค่ะ เอาไหมไปด้านหลังนะคะ เราถัก knit ห่วงแรกนี้ก่อน ถัก knit ปกติ ห่วงนี้เป็นห่วงที่หนึ่ง ย้าย marker ตัวนี้ขึ้นมา หลักที่เราเริ่มเป็นการถัก knit ตอนที่วนจบตรงนี้นะคะ หลักสุดท้ายมันจะต้องเป็น purl ห่วงที่สองให้เราดูซ้ายมือ ห่วงที่สองเราต้องการถัก purl แต่ห่วง knit มาขวางอยู่ เราจะสลับห่วง purl ห่วงนี้ข้ามมา วิธีสลับเอาไม้ knit ขวานะคะ แทงคู่ แทงเข้าไปตรงๆแบบนี้สองห่วงเลย พอแทงคู่เสร็จแล้วจะทำให้ดูช้าๆนะ พอแทงคู่เสร็จแล้ว ไม้ knit ซ้าย แทง knit ของไม้ knit ขวา แล้วเราปลด วิธีปลดคือดึงไม้ knit ขวาออกมาจากทั้งสองห่วง ดึงออกมา มือกดไว้ แล้วเอาไม้ knit ขวาเนี่ยค่ะ แทงห่วงที่เป็นห่วง purl แล้วสลับ เป็นการสลับห่วงนะคะ พอสลับห่วงมาเสร็จแล้ว เราจะปรับนะคะ วิธีการถักเราจะถักให้เป็น tubular cast on หนึ่งคูณหนึ่งเหมือนตอนที่เราเริ่มต้นหนึ่งคูณหนึ่งวิธีปลดจะไม่เหมือนชายเสื้อนะชายเสื้อจะถักเป็น purl แต่ตรงนี้ จะถักเหมือน tubular หนึ่งคูณหนึ่งนะคะ yarn over slip เอาไหมลงไป ให้สังเกตลาย purl นะเราไม่ได้ถักเราใช้เลื่อนห่วง ต่อไปค่ะ ห่วงต่อไปต้องเป็น knit ห่วงต่อไปเป็น yarn over slip ปัดไหมลงไป ถัก knit อ่าแล้วเราก็จะมาเจอจุดที่สลับ เวลาสลับมันจะสลับตรงที่ เป็นคู่ที่เป็นคู่ knit ค่ะสลับคู่นี้คู่นี้ ทุกคู่ที่เป็นคู่ knit จะสลับ ตรง purl เราใช้ yarn over นะคะ yarn over slip purl นะ อ่ะทีนี้เรามาดูวิธีสลับ เราเอาไหมขึ้นมาข้างบนก่อนเพื่อที่จะ slip purl นะ เลื่อน เลื่อนสองห่วงไม้ซ้าย แทง ปลดออกมา แล้ววนเอาไม้ขวาแทงด้านหลัง ถ่ายกลับมาถ่ายกลับคืนมาห่วงมันจะสลับกัน knit จะไปอยู่ข้างใน purl อยู่ข้างนอก yarn over slip purl purl ไม่ถักนะคะสลิปนะ แล้วเราก็ถัก knit ต่อไป yarn over slip knit อ่ามาถึงกลางห่วง knit สลับเหมือนเดิมค่ะสลับห่วง yarn over เลื่อนห่วงสองห่วง คลิปที่ทำเป็นคลิปตัดต่อนะตรงไหนไวไปกดหยุดดูไม่ทันกดย้อน คุณดูคลิปให้เข้าใจก่อนแล้วค่อยลงมือถัก เลื่อนค่ะ แทง พอแทงเสร็จแล้วดึง ดึงเสร็จแล้วแทงกลับเหมือนเดิม แล้วหมุนกลับมา พอเราหมุนกลับมาเอาไม้ซ้าย แทงขึ้น yarn over นะคะ slip knit เราถักแบบนี้เพื่อปรับห่วงให้เป็น tubular หนึ่งคูณหนึ่งบนรอบค่ะ เราถักสลับห่วงมาจนถึงจุด marker ที่เราเริ่มต้น จุดที่ต้องระวังนะคะ ก็คือตรงนี้ ตรงที่การสลับห่วง เดี๋ยวดูตอนถักนะ พอเราสลับแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ไอ้ตัวนี้มันแทง knit ได้เลย ฝั่งทางนี้ ทางขวามือ ห่วงที่แทง purl ตัวนี้ค่ะ ถ้าเราจะถักเลยโดยที่ไม่ย้ายเข้าไม้ซ้ายนะ เราจะต้องมีตัวนี้ขึ้นมาข้างบนก่อน แล้วพอเราแทงกลับ ไหมอยู่ข้างบนอยู่แล้วนะ เรา yarn over ได้เลย ส่วนเวลาเราถัก knit ปกติเวลาเราถัก knit นะคะ เราจะถักบิดแบบนี้ แต่สำหรับ knit ตัวนี้ เอาหัวไม้ knit ขวาเนี่ยค่ะ แทงลงไปตรงกลางได้เลย แล้วลายมันจะไม่บิด เนี่ย ลายมันจะเบี่ยงมาแบบนี้ ห่วงที่เป็น purl นะ yarn over purl ไม่ถัก สลิป ห่วง knit บิดให้ดูอีกรอบหนึ่งค่ะ เอาไหมขึ้นมาข้างบนก่อน สลับ ซ้ายแทง knit ขวาแทง purl แล้วหมุน พอหมุนเสร็จแล้วมันจะปัดได้เลย แล้วเราก็ถัก knit งานจะจบด้วย purl purl ก็เป็น yarn over นะคะ yarn over purl นี่ หลังจากที่เราปรับวนรอบแล้วนะ ต่อไปเราจะปลดห่วงค่ะ ปลดห่วง bind off แบบหนึ่งคูณหนึ่ง ไหมที่เราเผื่อไว้สำหรับ bind off นะคะ ความยาวมันจะเป็นสี่เท่าของตัวนี้ ตัวที่เราพับครึ่งนะคะ หนึ่งนะคะ สอง สาม แล้วก็สี่ แล้วเราเหลือเศษไว้ ใช้เข็มเย็บไหมพรม เข็มปัก cross stitch แบบโลหะแบบพลาสติกใช้ได้ทั้งหมด เราจะ bind off โดยที่ใช้เข็ม ห่วงแรกเราจะต้องใส่ marker นะคะ ห่วงที่เราจะ bind off ห่วงแรก ห่วงนี้นะ เดี๋ยวพอ bind off แล้วค่อยใส่ เป็นจุดให้รู้ว่า เดี๋ยวตอนวนกลับมามันจะต้องเชื่อม เราจะ bind off ห่วงแรกที่เป็นห่วง knit เวลาเราจะปลดห่วงหรือ bind off นะคะ ให้เราดูสามห่วง ห่วง knit ห่วง purl ห่วง knit ปลดห่วง knit นะคะ แทงจากซ้ายไปขวา ปลดห่วงที่หนึ่ง พอเปิดห่วงที่หนึ่งเสร็จแล้วนะ เอา marker ใส่ เดี๋ยวตอนวนกลับมามันจะต้องมาใช้ห่วงนี้ ปลด knit หมุนกลับมา ปลด knit ถัก purl แล้วดึง ไหมเราถ้ามันเป็นข้อต่อแบบนี้เราจะปลดยากนิดนึง ต่อไป ปลด knit ถัก purl นะ ห่วงต่อไปจะเป็น purl นี่นะคะ อันนี้เป็น knit อันนี้เป็น purl ปลด purl ถัก knit purl แทงแบบนี้ แทง ปลด แล้วเอาหัวของเข็มตรงนี้ค่ะ อ้อมผ่าน knit มาถัก knit ห่วงที่สาม แล้วดึง ปลด purl ถัก knit ต่อไป ดูทีละสาม มันจะเป็น knit purl knit ปลด knit แทงแล้วปลด แล้วหมุน ถัก purl ปลด knit ถัก purl ต่อไปค่ะ ปลด purl แทง ปลด เอาเข็มอ้อมข้างหลัง ถัก knit ถัก knit ที่ห่วง purl แล้วดึง ต่อไป knit purl knit แทง แทง knit นะคะ ปลด แล้วถัก purl ต่อไปเราจะปลดห่วง purl นะคะ มันจะสลับกันอยู่แบบนี้นะคะ มันจะเป็น purl knit purl ปลด purl ค่ะ ปลด purl แทงแบบนี้ แทงจากขวามาซ้าย แทงเข้ามา แล้วปลดออก แล้วหมุน อ้อมนะคะ ถักห่วง knit เนี่ย ถัก knit ที่ห่วง purl ค่ะ ข้างหน้ามันจะมาดึงทางนี้ ดึงห่วง knit ขอบเราจะได้แบบนี้นะคะ ลายมันจะไม่บิดนะ ต่อไปปลด knit knit แทงจากซ้ายไปขวา แล้วหมุน ปลด knit ถัก purl ปลด purl ถัก knit knit ถัก purl มันจะข้ามหนึ่งห่วง ปลด purl อ้อมข้าม ถัก knit ปลดแบบนี้มาเรื่อยๆ เดี๋ยวดูวิธีจบงาน เราจะได้ลายที่มันเป็น ลายที่ไม่ขัดตาค่ะ ลายมันจะอ้อมมาถึงข้างหลัง แบบนี้ เราจะปลดห่วงมาเรื่อยๆนะคะ จนงานวนกลับมาถึงตัว marker สุดท้าย วิธีปลดก็จะปลดวนอยู่สามหลัก ปลด knit ปลด knit เราถัก purl ปลด purl ค่ะ ถัก knit พอปลด purl ถัก knit ไหมจะไปอยู่ข้างหลัง พอเราปลด knit ถัก purl แล้วดึงไหมจะมาอยู่ข้างหน้า ปลด purl อ้อมข้างหลังถัก knit ห่วงที่สาม ปลด knit ค่ะ ถัก purl ห่วงที่สาม มันจะข้ามห่วงที่สองนะคะ ปลด purl ถัก knit ต่อไปปลด knit ถัก purl ปลด purl ถัก knit ห่วงที่สาม แล้วพอมันเหลือแค่นี้นะ เราจะต้องเอาห่วงที่เราใส่ marker เนี่ยค่ะ ขึ้นมาข้างบน เรา loop มา loop มาหาหัวไม้ knit อีกด้านหนึ่ง ใช้หัวไม้ knit ด้านนี้ ช้อนห่วงแรกขึ้นมา เพราะตอนที่เราปิดงาน งานมันต้องเชื่อมกันเป็นวงกลม ถอด marker ออก อย่าลืมนะคะว่าห่วงแรกจะต้องถูกขึ้นมาบนไม้ knit ตัวนี้เป็นวิธีจบให้งานมันเนียนค่ะ แล้วเราก็ loop ต่อ วิธีปิดนะ knit ถัก purl purl ถัก knit มันจะเหลือสามห่วง ห่วงซ้ายสุดเป็นห่วงแรกที่เราถัก มันจะเป็น knit นะคะ knit งานจะมาชนกันด้วยการถัก purl ตัวนี้เป็น purl ตัวนี้เป็น knit งานจะจบแบบนี้ พองานมาชนกันนะคะ ให้คุณดูนะว่าลายตัวนี้มันยังไม่ต่อ วิธีให้ลายมันต่อ เราก็เอาหัวเข็มเนี่ยค่ะ แทงเชื่อมแล้วดึง ลายมันจะเชื่อมต่อกันแบบนี้ พอมันเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะ เราย้อนกลับเพื่อจะเก็บเศษไหม นี่ค่ะ พอมันย้อนกลับมา เก็บเศษไหมข้างใน ลายที่เก็บจะเป็นลายนิดนะคะ ตัวนี้ เราดันไปข้างหน้าก่อน ดันไปตามลาย เสร็จแล้วเราล็อก วิธีล็อกก็คือ แทงขึ้นมาแล้วใช้ตัวนี้ค่ะ พันหนึ่งครั้ง เพราะถ้าเราไม่ล็อกนะคะ ไหมมันลื่น มันอาจจะหลุดได้ ล็อกมันจะเป็นปม ดึงปมให้แน่น หลังจากดึงปมเสร็จแล้วนะคะ เราซ่อนไหมได้เลย ซ่อนไหมเราก็ใช้วิธีบิดแบบนี้ บิดไปตามลายที่เป็นลายของนิดนะคะ บิดเบี่ยงแบบนี้ได้เลย วิธีซ่อนปลายไหมนะคะ จะซ่อนไปตามลายที่เป็นลายนิดแบบนี้ แล้วเราก็ดึง เอานิ้วโป้งกดตรงนี้ไว้ ดึง ไหมมันจะหายเข้าไปในลาย แล้วเราก็ตัด ตรงไหนมีเศษไหมวนกลับไปเก็บนะคะ เสื้อตัวนี้มีคลิปทั้งหมด สิบสอง คลิปนะคะ คลิปที่สาธิตการถักมีทั้งหมด สิบเอ็ด คลิป ส่วนคลิปที่ สิบสอง จะเป็นภาพรวมจะเอาเสื้อตัวนี้ขึ้นหุ่นให้ชม แล้วก็สรุปภาพรวมว่าเสื้อตัวนี้ได้ขนาดเท่าไหร่นะคะ แขนเสื้อที่เราถักแล้วถอดลูปออกมา มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ วิธีถอดตรงนี้นะคะ จะถอดเหมือนกับการถอด tubular bind off หนึ่งคูณหนึ่ง แขนเสื้อจะมีสปริงนะคะ แล้วเวลาใส่มันจะไม่รั้ง มันสามารถกางได้แบบนี้ ลองเอาไปปรับใช้ดูค่ะ ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้คุณสามารถอ่านได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนะคะ จะมีลงลิงก์ลงข้อมูลไว้ ถ้าดูคลิปผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา พบกันคลิปต่อไปค่ะ ที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ